เพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ อยู่ที่ Purple Lavender Farm ค่ะ ก็เป็นฟาร์มที่เรามาประจำค่ะ เป็นช่วงฤดูกาลของ lavender festival ค่ะ เราก็มาประจำทุกปี วันนี้ผึ้งเยอะมากค่ะ ต้องระวังผึ้งกับเอ่อเมล็ดไอเอ่อเขาเรียกอะไรดีวะเขาเรียกอะไรค่ะ ก็ผึ้งเยอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของ จะเป็นสีขาวกับสีม่วงจ้ะ สีขาวกับสีม่วง สวยนะคะ สีขาวก็สวย <coughs> แล้วก็สีม่วงค่ะเพื่อนๆ สีม่วง ลาเวนเดอร์สีม่วง สวยงามค่ะ ก็อันนี้เป็นช่วง <coughs> ปลายปลายเดือนเมเอ่อกรกฎาถึงประมาณสิงหาเนาะค่ะ ก็จะเป็นช่วงของ Lavender Festival ค่ะ อันนี้เราก็ข้ามมาก็ขับรถขับรถมาประมาณสองชั่วโมงค่ะ นั่งเรือนั่งข้ามเรือเฟอร์รี่มาก็มาเอาบรรยากาศสวยๆของทุ่งดอกไม้มาฝากเพื่อนๆค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีแดดด้วยซีแอตเทิลมีแดดก็เห็นธรรมชาติเห็นความงามของดอกไม้ แต่ว่าต้องระวังผึ้งมากๆค่ะผึ้งกับแมลงภู่เยอะมากเลยค่ะ มีผึ้งกับแมลงภู่เยอะมากเลยอยู่ตามต้นดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็กลิ่นเขาหอมมากค่ะเพื่อนๆกลิ่นเขาหอมมากกลิ่นหอมมาก ก็สวนนี้ก็จะเป็นสวนที่เรามาเกือบทุกปีเนาะเรามาเรามาถ่ายรูปทุกปีค่ะ เป็นสวนที่เรามาปิกนิกมากินข้าวมาเก็บบรรยากาศดีๆในช่วงซัมเมอร์ที่เราพอมาได้ค่ะ ก็ไว้มีโอกาสเพื่อนๆก็แวะมาเที่ยวซีแอตเทิลก็มามาชมทุ่งลาเวนเดอร์กันนะคะ ก็ยังเป็นเทศกาลเขาอยู่ประมาณเดือน July ประมาณ July ถึง August ค่ะ ก็มาเที่ยวซีแอตเทิลกันก็แวะมาทุ่งลาเวนเดอร์กันค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามเลย นี่นี่เป็นบรรยากาศคร่าวๆเนาะจ้ะนี่สวนนี้สวย สวนนี้สวย สีม่วง แต่ต้องระวังผึ้งค่ะผึ้งเขาเขามีผึ้งเยอะอ่าเพื่อนมาตากแดดอีกสักวันเนาะค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะเพื่อนๆพามา relax สักวันหนึ่งค่ะ วันนี้เราขับมาไกลพอสมควรแต่ก็คุ้มค่าค่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับดอกไม้สวยๆค่ะ ทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ก็นานๆเนาะเราก็มีโอกาสได้ออกมา สวยค่ะเพื่อนๆแล้วหอมมากด้วยค่ะ หอมมากกลิ่นลาเวนเดอร์หอมมากๆเลยค่ะนี่หอมมากเลย มาเที่ยวซีแอตเทิลกันค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ผู้คนก็ออกมาถ่ายรูปไม่ใช่เราเป็นกะเหรี่ยงคนเดียวหรอกค่ะ เขาก็มาถ่ายรูปเหมือนกัน ส่วนมากเป็นคนเวียดนามเนาะเขาชอบมารู้สึกสำเนียงจะเป็นเวียดนามค่ะเขาชอบมาเหมือนกันจ้ะก็เป็นอีกวันหนึ่งของ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่เซียโตรค่ะ มาเที่ยวกันจ้า นี่คือบรรยากาศของ ทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ที่อันนี้ที่ Purple Lavender Farm นะคะก็ สวยงามค่ะ สีม่วงกับสีขาวตัดกัน เป็น อีกวันหนึ่งที่ซีแอตเทิลมีแดดค่ะเพื่อนๆ ก็ ผู้คนก็จะออกมาทำกิจกรรม outdoor มาทานข้าวนอกบ้านมาปิกนิกแล้วก็ มาถ่ายรูปกันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเนาะ ก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ต้องระวังตัวเหมือนกันเพราะว่าผึ้งเยอะค่ะผึ้งอยู่กับดอกไม้เยอะเลยค่ะ มาดูว่าผึ้งเขาเยอะแค่ไหนเขาชอบดอกไม้ค่ะ ก็เอาบรรยากาศดีๆสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ลาเวนเดอร์ฟาร์มที่ซีแอตเทิลค่ะ มาเที่ยวซีแอตเทิลกันนะคะ